มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ครับมาฝากกัน ล่าสุดมีการหลุดสเปคโทรศัพท์มือถือ OPPO A15 เผยขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัวความละเอียดเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Helio P35 คาดการณ์ว่าเปิดตัวราคาไม่ถึง 5,000 บาทเลยครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่า Oppo เพิ่งวางจำหน่ายโทรศัพท์มือถือสุดคุ้มอย่าง OPPO A12 ในบ้านเราไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ผ่านมาราวๆครึ่งปี ตอนนี้เนี่ยก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO A15 ออกมานะครับ โดยสเปคคร่าวๆของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะได้รับการอัปเกรดบางอย่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ขึ้นมาเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น กล้องหลังที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 ตัว ส่วนราคาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเปิดตัวในราคาที่เป็นมิตรอยู่พอสมควรเลย เจ้าตัว OPPO A15 เป็นโทรศัพท์มือถือในระดับเริ่มต้น ที่เตรียมเปิดตัวในประเทศอินเดีย ในงาน Amazon Greece India Festival Sale วันที่ 17 ตุลาคม แต่อยู่ๆก็มีข้อมูลชุดใหญ่หลุดออกมาก่อนหน้างานเปิดตัวซะแล้วโดยข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกมาแบบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้ว ความละเอียด SD+ ที่มีน็อตนะครับ ติ่งทรงหยดน้ำสำหรับวางกล้องเซลฟี่ไว้บนหน้าจอ ส่วนข้อมูลอื่นๆของตัวสเปครุ่นนี้เนี่ยอย่างไม่เป็นทางการมีดังนี้ครับ หน้าจอ 6.52 นิ้ว ความละเอียด SD+ ชิปเซ็ต Helio P35 RAM 3 GB ROM หน่วยความจำ 32 สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 GB กล้องหลัง 3 ตัว 13 ล้านพิกเซล เลนส์หลัก 2 ล้านและ 2 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง แบตเตอรี่ 4,230 มิลลิแอมป์ระบบ Android 10 ครอบทับด้วย ColorOS 7.2 น้ำหนัก 175 กรัมครับ มีการคาดการณ์ว่า OPPO A15 น่าจะเปิดตัวมาในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง OPPO A12 ที่เปิดตัวในอินเดียไปด้วยราคา 9,990 รูปีหรือประมาณ 4,240 บาทเท่านั้น แต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆนะครับ ก็ต้องรอวันที่ 17 ตุลาคม เปิดตัวเมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ Realme Note 10 Series อาจจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ครั้งแรกของสมาร์ทโฟนในราคาประหยัดคาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ Realme Note Series เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนยอดนิยมของตระกูลโทรศัพท์มือถือระดับกลางในบ้านเราโดยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายและสเปคที่ครบครันครับ ล่าสุดในตอนนี้เริ่มมีข่าวลือของตัวรุ่นใหม่ออกมาอย่าง Redmi Note 10 และ Redmi Note 10 Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ที่น่าสนใจก็คือคราวนี้เนี่ยอาจจะมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ข้อมูลดังกล่าวมาจาก tipster นามว่า Digital Chat Station ซึ่งระบุว่า J17 หรือสมาร์ทโฟน Redmi Note 10 รหัส M207J17 4 จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ telephoto และ macro นับเป็นครั้งแรกของเซ็นเซอร์ความละเอียดระดับสูงอย่าง 108 ล้านพิกเซล ที่ถูกนำมาขายในสมาร์ทโฟนราคาประหยัดเลยทีเดียวครับ และเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของสมาร์ทโฟนตระกูล Redmi ซึ่งอาจจะช่วยยกระดับของตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ให้ถ่ายรูปได้ดีมากยิ่งขึ้นเทียบเท่ากับ Xiaomi Mi Note 10 ก็เป็นไปได้ ในราคาที่ถูกกว่าเดิม จากข้อมูลในข้างต้นเชื่อว่า Redmi Note 10 และ Redmi Note 10 Pro อาจจะเป็นรุ่นที่รีแบรนด์มาจาก Xiaomi Mi 10T Lite ที่เพิ่งเปิดตัวไป เพราะมีรหัสโมเดลเหมือนกันอย่าง M2007J17G ซึ่ง G หมายถึง Global หรือเวอร์ชันสากล ส่วน C จะหมายถึงเวอร์ชันสำหรับวางขายในประเทศจีนนั่นเองครับ ก็ต้องมารอรุ้นกันเนาะสำหรับใครที่ต้องการใช้โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดอาจจะได้ใช้กล้องที่ชัดถึง 108 ล้านพิกเซลในราคาเบาๆกระเป๋าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย